แฟนตัวจริงของฉัตรนภาเราก็มาด้วย มาช่วยมอบรางวัล บัดดี้ก็ก็หยุดไป จากที่บัดช่วงแรกๆบัดดี้เป็นคนมอบ แต่เผอิญแบบ แฟนปายเขามาไง เขาก็เลยมาช่วยมอบให้ เพื่อนก็เลยไม่ต้อง แค่เพื่อนก็ดูแล take care แฟนไปปายไป take care แฟนเพื่อนให้หน่อยนะ ก็เพื่อนเข้ามาเนาะ ก็ต้องหลบอ่ะ ก็ต้องหลีกอ่ะ ก็ต้องหลีกทางให้แฟนเขา ก็แฟนเขามาแสดงตัว แฟนเปิดตัว เราเป็นแค่เพื่อนไง อืม ก็ take care แฟนเขาหน่อยนะ ธนดล แฟนตัวจริงฉันนภาเขามา ไม่มีอะไร ชอบ น่ารักอะทุกคนคอนวันนี้ วันเกิดฉันนภาวันนี้ เขาธีมงานเขาก็ดูสนุก เขาเล่นกันสนุกสนาน อยากไปอะ โอ้ย อืม นี่แหละ นอนดูวนไปเรา
อ้าวพี่ครับ สายการบินไหนครับ
หมวกกันน็อกหนา
ฮะสายการบินฮะไอ้นี่เขาเรียกตัวอะไรเฮ้ย
อ่าฮีกิซดฮีกิซดฮีกิซด
ฮะ เอางี้
ครับ
เราตะลุยอวกาศเราต้องเจอผมเลยตัวนี้ฮะโอ้มีไฟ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 อ่า
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยผมรู้นะว่าคุณเลือกเพราะอะไรคนเนี้ย
นะ ทำไมฮะ
นี่ไงนี่ไงน้องป๊อปน้องป๊อปเอ้ย
นุกป๊อปนุกป๊อปเอ๊ะเออ
ดีดีดี ดี
เหมือนรู้ว่าเราจะเป็นพิธีกร
เหมือนรู้เลยเป็นพิธีกรนุกป๊อปมาเลย
นุกป๊อป โอ้โห
อ่ะโชว์หน้านิดนึงสิฮะ
ฮะ
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ย
โชว์หน้านิดนึงสิ
ไม่ใช่อ๋อ
อ๋อ หูจักติ
ถอดแล้วเหรอเดี๋ยว
เอาใส่ขึ้นให้แล้วให้แล้วถ่ายรูปจะได้เบื้องหน้า
ก็เล่นอะไร ไม่ใช่หรอกนุกไอ้พวกใส่หมวกกันน็อกอ่ะพยายามเอาลงเร็วๆเดี๋ยวเป็นลม
ขอบคุณครับอ่ะ
โอเค
อันนี้คือรางวัลนะครับ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะมา
โอเคขอบคุณค่ะ เขาบอกกระชับเวลานิดนึง
ใช้เวลานี้โอเคครับเดี๋ยวเราจะเลือกไม้ครบเลยทีนี้
เออมามา
อีกแปดคน
โทรศัพท์หาย โทรศัพท์หายแล้วมาบอกทำไมวะ
รูปอะไรอยู่หน้าจอ รูปข่อยอยู่หน้าจอเดี๋ยวเด้อ
โทรศัพท์ใครหายก็ประกาศก็บอกอย่างนี้ดิ
รูปข่อยอยู่หน้าจอเด้อ โอนมายืมห้าร้อยมาสัน
ฮะ
เจ้าดิ โอนมายืมห้าร้อยมาสัน
ใครมีเพื่อนชื่อเพนสี วงอามาดเพื่อนยืมตังค์นะคะ
แค่ไปแล้วเนี่ย
กล้อง
เอาแค่แค่ไปแล้วเนี่ยแค่ไปแล้วเนี่ย
อะไรนะ
แค่ไปแล้วเนี่ย
กล้องโรนินมีไหมไหน
เออ โอนมายืมโอนมายืมห้าร้อย
ขออนุญาตนะฮะ
อย่าบอกนะว่าจะยืมเงินมาหาไปไปเนี่ย
ยืมห้าร้อย โอ้ดับไม่เป็นไรฮะ
ดับเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
เพื่อนคุณ เพื่อนคุณอะไรนี่
เพื่อนคุณเพนสี
เพื่อนคุณเป็นสีนะฮะรับโทรศัพท์ข้างข้างเวทีด้วยนะฮะโอ้โห
เพื่อนคุณเพนสีนะครับมันจะไม่ยืมเงินกันมากคอนเสิร์ตจังสี่เด้อ
โอ้โห
อ่ะเราจะมาเลือกกันนะครับโอ้ย
สายตาแหม เอา
ได้อยู่แล้วแหละ
ฮะ
เพราะว่าเนี่ยเขาไม่กล้าคนนี้ไม่กล้าขึ้นมาแต่รอบนี้กล้าขึ้นมา
กล้า
ผู้ใหญ่ก็จะว่าโอ้ยเด็กหน่อยได้เลยว่าแล้ว
ยังกูรู้อย่างนี้กูเอาลูกกูมาดีกว่าอย่างนี้นะ
อ่ะถือว่าเป็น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 เด็กที่กล้าหาญแล้วกัน
อ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลา
อันนี้
เออมา
ได้
เดี๋ยวพี่เลือกเลย
มาลูกมามา
ฮะมาปึ๊บ
อ่ะหนึ่ง อ่ะ
ปึ๊บ
อ่ะเด็กเด็กให้เด็กเด็กไม่เกี่ยวกับทีมนะเขาก็เข้าทีมแต่ว่าเด็กหน่อยเนาะอืม
เดี๋ยวมาลองเลยไหม โอเคเดี๋ยวเลือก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 มารอเลยมา
อ่า
เดี๋ยวคุณนี้มาครับผมมา
โอเคครับ
ฮะ เชิญครับมาด้วยกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลมก่อน
แล้วเหลียวบ้างแล้วเหลียวบ้างข่อยแล้วไม่ใช่นี่
เลือกเลยฮะ
เอารถซะ
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
เออเอามามามาซะ
ฮะ
มาหลดมา มา อันอันผู้ใดเอาไหม เออเอาผู้ใดอีก โอ้ยตบมือแปลกๆกูคิดยากแค่นั้น เห็ดที่หลังเห็ดมามันขบคนแต่แม่
พี่มันจะสายเอเลี่ยนหน่อยนะ
ขยับเข้าไปอีกนะครับขยับเข้าไปอีกหน่อยขยับเข้าไปอีกหน่อย
ฮะ เชิญครับเชิญครับนี่คนนี้นี่พี่สายเอเลี่ยนหน่อยนะ
อ่ะ
พี่ช่วงของต่างด้าวแล้วช่วงนี้
ใส่อ่ะพี่ใส่เรียนมา เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาเด็กเด็กเอาเด็กเด็กอีกครอบครัวหนึ่งอ่ะเด็กอีกครอบครัวหนึ่ง ไปลูกไป
อ่ะ เด็กเด็กไหนไหนลูกใครนี่ลูกใครนี่
อันนี้
อ๋อมาด้วยกัน
อันนี้ผมให้นะถือว่า เอาขึ้นมารู้สึกว่ามันหนักแล้วก็
อ่ะฮะ
มันเข้าธีมด้วย
ครับ
อ่ะ ไปเมียออฟเตะฟัดไป เจ็ด อุ้ยคิดยากวะ
เจ็ดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
โอ้ย เขามีของขวัญมาบ่
เจ็ด เอาเอามามาเอ้เดี๋ยวไปลงก่อนเร็วๆ
เออเอาเอาสายไฟสายยังไงเขากระบาดยังไงวะ
เจ็ดแปดแปดแล้ว แปดแล้ว
ครบแล้ว
ฮะ
เขาหายไปสองเลยที่แหละ
สองอย่างเมื่อกี้นี่
สองแล้ว
โอเคอ่ะ ฮะครบเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวที่เหลือรับรางวัล
กลับไปไปกลับไปไปกลับไปไปครับ
ชมเชยนะผมไปด้านข้างนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะฮะ
เอาลองกลับไปไป
อ่า
เจ็ดแปด
โอเคเออ อ่า ด้านล่างนะครับ
โอ้ยเด็กหน่อยมาอีกแล้ว มาหาใครลูก มาหาใครลูก
มาหาพ่อ
โอ้ย
หนู
คนสวยตัวนี้ น้องเม็ดฝาดตัวนี้
เป็นฝน
มาทำอะไรลูกโอ้แตกซะเนาะ มาทำอะไรครับ
โอ้ ระวังมาชี้หน้านะ
โอเค ครับ โอเคเลย
โอเค
มายืนอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เป็นพิธีกรตัวเล็ก
เอาให้เม็ดฝนมอบรางวัล
อ่ะเม็ดฝนมอบรางวัลนะลูก
อ่ะมา อ่ะ
โอเคไหม
มอบให้พี่เขาเร็วเฮ้ย
โอเค อ่ะ
เฮ้ยอันนี้จะเอาอย่างเดียวเนี่ย โอเค มอบมอบอ่า ตกแตกซะเนาะ ถ่ายเนาะอ่าโอเคเอามองกล้องลูกมองกล้องมองกล้องก่อน
จับไว้มองกล้องมองกล้อง
หนูหนูมองกล้องหนู อ่า โอเค
ยินดีด้วยครับมาคนต่อไปเม็ดฝนถือลูก
อ่า เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวเอาอีกบ่ เชิญค่ะ
ไปเลยลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกได้รางวัลแล้วไปอ่า
เออมามามา มามาโอ้
เจ้าน่ะละเอื้อยมา
มา
เม็ดฝน
ไปฝนมอบลูก โอ้ ลูกกูจะปวดไห้ซะเนาะ ตายไห้ไห้ไห้ มองกล้องลูกมองกล้องลูก
ปล่อยปล่อยลูกปล่อยเลยปล่อยเลยโอเค
โอเค อยากได้นะโอเคครับขอบคุณครับมามาไปละ
ขอบคุณครับไปเดิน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 ไปเลย
ฮะ
ไปเลย
มาอาเม็ดฝนค่ะ
ให้แจกพี่เขาลูก
แจกแม่เขาลูก
ถือไว้จับไว้จับไว้อ่ะมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
พี่พอนะ
จับไว้จับไว้
โอเค
ขอบคุณครับมามามา
ขอบคุณค่ะ มาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลมก่อน ใครวะใครวะ
จับไว้จับไว้
ใครวะเปิดหน้าดูดิ อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมมา
มามาคู่แฝดคู่แฝด คู่แฝด
คู่แปดมหาปลัยคำโลก
ใครวะ
คู่แฝดมหาปลัยไข่วะนี่
ใครวะ อ่ะ
ยืนกลางเลยยืนกลางเลย
มองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ โอเค เออเออมามาทัว ทัว ทัวทัว
ไปใช่ไหมก็ไปนะ
ใช่ล่ะ ไปฝนลูก
อย่าไปพูดอย่างนั้นอันนี้เขาเป็นพิธีกรร่วมมันหมดรางวัลแล้วอย่าไปพูดอย่างนั้น
ได้ฝนตรงนี้ตรงนี้
เฮ็ดมาบคบเอง
มา
อ้าวถือครับ คนนี้น่าจะสละสิทธิ์เพราะว่าไม่มีมือรับ
เออไม่มีมือไม่เป็นไรฮะสละสิทธิ์เลยฮะ
ครับสละสิทธิ์นะสละสิทธิ์สละสิทธิ์ครับ
อ่าสละสิทธิ์ฮะ
ไปลงไป ลงไป ลงไป
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ารับ เออ โอเค
ผู้ใดนะสูเสียงเราคือคุณ
เอา
ถือไปถือไป เออจับไว้จับเออยางลงไปจับไว้ยางลงไปเออ
โตกแตกซะเนาะ อ่ะ
มา นี่อีกสองคนนี่
โอเค โอ้ย
อย่าไปคิดนะครับ เมียเก่าเมียใหม่ไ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 ม่มีสิทธิ์ไม่มีผล
<laughs> ฮะ
ผมให้ความทุ่มเทสำหรับร่มไปเอาร่มมาด้วยร่มอยู่ไหนไปเอาร่มมา
เออ พับพับพับ โอ้โห
กูบอกกล้าหันกลับไปหาเขาข้างหลังเลยตอนนี้ มันมีจำหลอกจำรวยจังหน่อยนะบอก ฮะ
ของชำร่วยมีไหม
อะไรนะ ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยเออเม็ดฝนยืนดีๆลูก
ที่หลังอย่าทำนะถ้าลำบากคนอื่นนะ โอ้ย เออเอา
ลุง
โอเค
ขอบคุณครับ อะไรนะ
ฝากบอกออฟด้วยนะว่าคิดถึง
โอ้ อยู่เฉยๆกลายเป็นเคอรี่ซะแล้ว
วันทอง
อ่ะไหนล่ะมาเอาคนตัวเล็กค่ะ
วันทองสองใจ ไม่เคยรักใครจริง มาอ้าวเม็ดฝนมอบเลยลูก
จ้า
มองกล้องด้วยมอบแล้วมองกล้องด้วยหนูมองกล้องด้วย
โอเค เอามองกล้องค่ะ
อ้าว
อ่า เดี๋ยวรับของรางวัลกับไฟปลายนะคะ
หมดแล้ว เดี๋ยวรับของรางวัลชำร่วยนะ เฮ้ย
อ่า
เดี๋ยวได้อยู่โอ้ยแหมเราเฮียแตกเต็มหนาแล้วสู ขอบคุณครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับปากเขียวนะนั้นพูดเล่นเฉย โอ้โหกัปตันอเมริกาเข้ามา
โอเคนะครับขอบคุณครับเชิญครับผม
อ่ะเดี๋ยวรับรับของรางวัล
ขอบคุณสำหรับผู้ได้รับรางวัลแล้วก็ผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลด้วยนะฮะท่านเป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนี้แล้วก็ทุกๆคนนะไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหรือหน้าจอนะอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาครับคุณนุ๊กธนดลครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะส่งมอบความสุขต่อกับคอนเสิร์ตช่วงแรกของพวกเราบ้านสิงห์แล้วกันนะฮะ
ครับ ใช่แล้วครับผมความสุขความสนุกมีให้ทุกคนได้ร่วมสนุกได้เสพความสุขเต็มที่ครับวันนี้ครับ
ครับผม ส่งมอบความสุขต่อกับบ้านสิงห์โชว์
ปรบมือครับทุกคน